ค่ะกราบขอบคุณค่ะพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่และก็อยู่ทางบ้านพร้อมที่รับฟังไทยวอยทั่วโลก แล้วก็กลุ่มกวป.ที่กำลังลิงก์สัญญาณกันอยู่และพันธมิตรทุกที่ที่ลิงก์สัญญาณกำลังเราอยู่เวทีสัญจรของบางเสาธงนะคะนุ้ยหลงมาตั้งแต่ 4:30 น.นะฮะ 4:30 น.วนไปก็วนมาอยู่นั่นแหละเพราะทางวันเว เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจกับกลุ่มบางเสาธงที่ได้มีงานวันนี้นะคะเกิดขึ้น ก็ปรบมือให้ตัวเองสิคะนี่เราสู้เพื่อชัยชนะของเรานะคะ ครั้งนี้คือครั้งประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องนำชัยชนะมาสู่ประชาชนแล้วนุ้ยก็บอกพี่น้องทุกท่านนะว่า จะชนะได้ก็ด้วยท่านร่วมมือกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างทุกวันนี้ ไม่จำเป็นต้องมีมากมายหรอกค่ะแต่ต้องมีอย่างเงี้ยค่ะที่กลุ่มหนึ่งสัก 20-30 คนแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องขอกำลัง ขอให้ออกไปช่วยกันค่ะ เพราะอะไรคะเพราะตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือ เราต้องแสดงให้อมาตย์ศักดินาเห็นว่าคุณกำลังละเมิดทั้งกฎหมายกฎมนเทียนบานจารีตประเพณีคนไทยยอมไม่ได้เด็ดขาดใช่ไหมคะพี่น้อง เนี่ยค่ะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ พี่น้องถ้าฟังพี่สุรชัยแซ่ด่านหรือพี่สุรชัยวัฒนานุสรณ์พูด ท่านก็เข้าใจนะคะว่าคืออะไรเกิดขึ้นซึ่ง กลุ่มกวป.ผลักดันมาตรา 300 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญมา 8 เดือนบัดนี้ประสบความสำเร็จแล้วตบมือให้กลุ่มกวป.หน่อยสิคะ 8 เดือนในการต่อสู้แต่ไม่เคยมีใครนุ้ยขอร้องทั้งพรรคเพื่อไทยขอร้องทั้งนปช.ว่าช่วยขยายเรื่องนี้หน่อยมาตรา 300 วรรคท้ายมาตรา 300 วรรคท้ายคืออะไรคะมาตรา 300 วรรคท้ายบัญญัติไว้ว่า ให้ศาลรัฐธรรมนูญ ต้อง ตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในกำหนด1 ปีนับแต่วันประกาศใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ กฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2550 ครบ 24 สิงหาคม 2551 เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตลอด คำวินิจฉัยต่างๆตกเป็นโมฆะหมดสิ้นนะฮะพี่น้องแต่เราถามว่าถ้าคุณอยากชนะคุณต้องออกมาสู้และบอกพี่น้องคนไทยทั้งชาติว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกำลังละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเสียเองจึงไม่มีสิทธิวินิจฉัยคดีใดๆทั้งสิ้น พี่ถามว่าคนไทยรู้หรือยังขนาดว่ากลุ่มของพวกเราเองเสื้อแดงยังไม่กล้าเปิดเผยเรื่องนี้เลยเพราะอะไรคะเพราะว่า เขาเคยขอ ให้ออกพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเมื่อปี 51 แต่ขอมากไปพรรคเพื่อไทยและ รัฐสภาไม่ให้ผ่าน ก็เลยทุกอย่างต้องเก็บใส่ลิ้นชักมาแต่ตอนนี้อยากถามพี่น้องว่า คุณอยากชนะอยากให้ประเทศชาติเดินหน้าหรือยังคะพี่น้อง ถ้าอยากแล้วโห่ร้องปรบมือดังๆเลยชัยโย เราอยากชนะเราอยากชนะ ชัยชนะของเราง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปสู้อะไรมากมายใช้มาตรา300วรรคท้ายคือวรรค5ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จถ้าคุณไม่ตราคุณไม่มีสิทธิ์นั่งวินิจฉัยคดีนี้ คุณไม่ต้องไปสู้อะไรเลย คุณไม่ต้องไปตากแดดตากฝน คุณได้หยุดแน่นอนชัยชนะจะเป็นของประชาชนอำมาตย์กำลังเพลี่ยงพล้ำถามพรรคเพื่อไทยถ้าคุณฟัง thaivoice.org ตอนนี้คุณรุกเลยมาตรา300วรรคท้าย แล้วประชาชนเขาจะไม่เหนื่อยประเทศชาติจะได้เดินหน้าระบอบประชาธิปไตยจะเป็นของปวงชนชาวไทยจริงๆสักที นี่คือชัยชนะใครก็ได้ทำสิคะ คนไทยเขายังไม่รู้กันเลยว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญนั่งวินิจฉัยคดีนั้นทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตลอดเวลาเขาปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้รู้เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้ ระดับศาสตราจารย์ดร.อุกฤษมงคลนาวินอดีตคณบดีนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ออกมาประกันแล้วคุณจะไม่เชื่อคนระดับนี้หรือไง หรือคุณคิดว่าประชาชนคือเกมการต่อรอง คุณอยากให้นักการเมืองเอาประชาชนต่อรองไหมครับพี่น้อง ถ้าไม่ยอมโห่เลย ฟังสิคะนักการเมืองเราภาคประชาชนมาเคลื่อนไหวด้วยตัวของเราเองเราไม่ขออะไรจากคุณแต่ขอให้คุณทำตามที่ประชาชนต้องการคุณต้องผลักดันและก็ชี้แจงทั้งหมดว่าการกระทำของศาลรัฐธรรมนูญนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วคุณต้องแจ้งความจับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลย ถามว่าสอนลักษณ์มาลัยทองพี่ติ๋มไพเพอเดนได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งความที่ DSI แล้วแต่ทุกอย่างเงียบเมื่อไรจะขุดขึ้นมาล่ะคะดำเนินการเลย คุณดำเนินการคดีเฉพาะกลุ่มเสื้อแดง ถามว่ากลุ่มกวป.ของเราทั้ง5คนนะคะพี่น้องตอนนี้เจอหมายทั้งนั้น หมายหัวทั้งนั้นเลยเพราะอะไรคะเพราะเราไปสอบถามถึงการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.ว่าคุณได้ปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายหรือเปล่า วันนี้ นุ้ยรวบรวมข้อมูลที่เราปกวป.และพี่น้องได้ไปชุมนุมและก็ไปสอบถามคณะกรรมการปปช.ว่าคุณได้ดำเนินการอย่างไรบ้าง กับคดีที่อยู่ในความดูแลของคุณ โดยเฉพาะเราไปสอบถามว่าคดีปรส.ซึ่งจะหมดอายุความแล้วทั้งหมดทุกคดีในสิ้นปีนี้คุณทำคดีถึงไหนแล้วบางคดีหมดอายุความแล้วแต่คุณไม่เคยพูดถึงเลยว่าที่เราไปสอบถามนั้นสอบถามว่าคุณได้ทำคดีที่มันผลเสียหายเกิดกับประเทศชาติคุณปฏิบัติหน้าที่ถึงไหนแต่คุณไม่เคยพูดถึงเลยข้อมูลที่ปปช.ใส่ร้ายป้ายสีประชาชนและกลุ่มกวป.คือกวป.และประชาชนได้ไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ให้ยุติการโครงการที่รัฐบาลจำนำข้าวและปปช.จะสอบสวนนายกนี่ปปช.คุณใส่ร้ายป้ายสีประชาชนอย่างน่าละอายที่สุด ถามว่าปปช.วันนี้นุ้ยเก็บคือวันนี้ทั้งวันที่นั่งทำงานเนี่ยเก็บข้อมูลของปปช.ที่ให้สัมภาษณ์พร้อมกับข้าราชการบางส่วนและสรส.ที่ให้สัมภาษณ์ว่ากลุ่มกวป.ไปที่หน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรแต่สิ่งที่น่าละอายแก่ใจอย่างยิ่งที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และปฏิบัติหน้าที่เพื่อความ เที่ยงธรรมและต้องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันแต่คุณละเลยข้อสอบถามของกลุ่มกวป.ในข้อที่ว่าคุณได้ดำเนินคดีเกี่ยวกับโครงการปรส.ซึ่งเสียหาย600,000 กว่าล้านคุณดำเนินการถึงไหนคุณไม่พูดถึงเลย คดีนี้ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้มัน2 ล้านล้านเนี่ยพอสร้างรถไฟความเร็วสูงเลยนะ เราไปที่หน้าปปช.ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเราไปเพื่อจะทวงถามว่าคดีที่ทำความเสียหายให้กับชาติโดยพรรคประชาธิปัตย์คุณทำขนาดไหนแล้ว เราต้องการเงินคืน เราต้องการความรับผิดชอบของผู้ที่กระทำความผิด แต่คุณกลับเพิกเฉยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำเราทำในสิ่งที่ถูกต้องนุ้ยพูดเสมอนุ้ยทำในสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายจารีตประเพณีและศีลธรรมและคุณล่ะทำเหมือนนุ้ยหรือกลุ่มกวป.หรือเปล่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและปปช.
ถามอำมาตย์ศักดินาที่คุณอยู่เบื้องหลังตอนนี้คุณทำลายบ้านเกิดเมืองนอนบิดามารดาของคุณให้ย่อยยับอับจนรู้ไหมอำมาตย์ศักดินาและข้าราชการบางคนที่เลวทรามต่ำช้ากบฏสุเทพเทือกสุบรรณและพวกพ้องอำมาตย์ศักดินาที่ชักใยอยู่เบื้องหลังคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้อำนาจนั้นเลย เพราะอำนาจนี้อำนาจที่คนไทยทุกคนและประชาชนคนไทยต้องการคือความสงบเรียบร้อยกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เป็นระบอบประชาธิปไตยประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเสมอเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ความอยุติธรรมเต็มแผ่นดินอย่างทุกวันนี้ แล้วเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่เราบอกว่าแดงทั้งแผ่นดินแดงทั้งแผ่นดินแล้วไหนล่ะคะแดงทั้งแผ่นดินถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาจริงๆและสู้จริงๆสิคะ คุณไปดูเลยนุ้ยไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีใครแต่ขอร้องได้ไหมคนที่มีศักยภาพนุ้ยไม่มีศักยภาพเหมือนอาจารย์อุกฤษหรือใครๆ แต่นุ้ยเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในฐานะคนไทยต้องการให้ประเทศนี้เดินหน้าสงบสุขสังคมมีแต่ความรักปรองดองสามัคคีกันแต่ตอนนี้คนที่ทำร้ายชาติคือกลุ่มอำมาตย์ศักดินาที่อยากจะล้มล้างสถาบัน คุณล้มล้างสถาบันโดยเอากฎหมายนูนมาตรา 20 ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการไปพลางก่อนได้อย่างไร เพราะกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์บอกว่าผู้ที่จะขึ้น ดำรงตำแหน่งหลังจากที่เราจะสูญหลังจากที่สูญเสียหรือสิ้นพระชนขององค์พระประมุขหรือพระมหากษัตริย์ จะมีองค์รัชทายาทซึ่งมีอยู่แล้วตามกฎมนเทียนบานคุณไปเปิดกฎมนเทียนบานสิพวกที่บอกว่าเราล้มล้างสถาบันเราจงรักภักดีต่อสถาบันไม่อยากแตะต้องสถาบันให้มาเปื้อนพวกคุณดึงสถาบัน เรากำลังสู้กับอำมาตย์ศักดินาที่ออกมาเคลื่อนไหวว่าเราต้องการให้คุณปฏิบัติตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์เท่านั้น เราไม่เอาประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการใช่ไหมพี่น้อง หากคุณต้องการองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการคุณคือคนที่กบฏและคนที่ล้มล้างสถาบัน คนที่ล้มล้างสถาบันคือคนที่สนับสนุนให้เปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการพวกคุณคือคนที่ล้มล้างสถาบันตัวจริงกอรมนทำไมคุณไม่จับเรา ไอ้ม็อบกระเทพไอ้เทพเทือกสุบรรณเนี่ยจับสิ แต่คุณไม่เคยไปแตะต้องเขาเลย ไม่เคยไปแตะต้องให้โลนอิสระควบคุมที่ไหนที่ศูนย์ราชการ แต่ที่น่าสลดใจนุ้ยคือครอบครัวทหารครอบครัวหนึ่งที่อยู่ค่ายวชิราวุธเสียใจอย่างมากกับผู้บังคับบัญชาซึ่งต้องรับผิดชอบกับลูกน้องยิ่งชีพแต่คุณปล่อยให้กบฏสุเทพเทือกสุบรรณและไอ้ล้นอิสระซึ่งมีกาดเป็นข้าราชการด้วยกันยิงข้าราชการทหารซึ่งไม่ว่าใครก็ตามคุณทำไม่ได้ เห็นหรือยังล่ะประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและสังคมไทยว่าพวกกบฏสุเทพเทือกสุบรรณไม่ได้ชุมนุมโดยสงบโดยปราศจากอาวุธแต่มีอาวุธเป็นตันๆ แล้วสังคมยังดัดจริตตอแหลอีกเหรอว่านี่คือการชุมนุมโดยสงบ ไม่ได้ พี่น้องคะทางชนะของประชาชนคนไทยนุ้ยรับรองได้ว่าเราชนะแน่นอน แต่จะถึงจุดวันนั้นได้ก็ด้วยการที่เราต้องร่วมมือร่วมใจกัน นุ้ยไม่ขอร้องท่านมากแต่ถึงเวลาจำเป็นที่ต้องเดินหน้าจริงๆลุยจริงๆท่านต้องเสียสละออกมาร่วมกันนะคะพี่น้อง วันนี้ต้องบอกนะคะว่ากลุ่มบางเสาธงท่านเข้มแข็งมากค่ะ ท่านต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้ขอแสดงความดีใจและยินดีที่เรากลุ่มกวป.ได้มาเป็นร่วมงานกับท่านมีอะไรติดต่อกันได้ นุ้ยเป็นนักกฎหมายนักกฎหมายของภาคประชาชนให้ความรู้ได้ท่านมีปัญหาเราปรึกษากันได้เพราะนุ้ยคุยกับคุณหนุ่มแล้วต่อไปเราจะสัญจรให้ความรู้ด้านกฎหมายกับพี่น้องเราต้องชนะอำมาตย์ศักดินาด้วยความเป็นธรรมและเป็นจริงเท่านั้น ชัยชนะเป็นของประชาชนแต่ประชาชนต้องสู้แล้วสู้ให้ถูกวิธีนะคะพี่น้อง เพราะนั้นวันนี้นุ้ยก็มีผู้ปราศัยหลายคนแล้วก็มีงานกันด้วยพรุ่งนี้ก็ เผาศพคุณไม้หนึ่งหลายท่านก็ต้องไปเพราะนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ที่นี่ขอให้ท่านรักษาสุขภาพสู้เพื่อชัยชนะของเราและครอบครัวของลูกหลานต่อไปในอนาคตนะคะแล้วเราพบกันใหม่เมื่อมีเวลามีโอกาสนะคะขอทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ